เอสำนักงานใหญ่ของสมาคมฮีโร่มันก็เลยมาประชุมกันเกี่ยวกับการคัดเลือกทดสอบพ้ทธ่มาสมัครเป็นฮีโร่มีคนมาสมัครรอบนี้แสนกว่าคนไอ้ฮีโร่กลับด้อยคุณภาพอย่างมากครั้งนี้พวกเราจะต้องเข้มงวดกันจัดจัดซะหน่อยแล้วและแล้วก็มาถึงวันที่เข้ารับการทดสอบตัดมาที่ไอ้โลนแม่งหนาม,มืนชิบหายกระโดดสลับไปมา30วิเริ่มได้วิ่งพันหเมตรไป ต่อไปยกน้ำหนักหือเดียวกับพอละต่อไปคว้างลูกเบสบอลกระโดดสูงเป็นไงสูงพอไหมละมึงมีตัวตนฝาก ยบเรื่งวัดพลังมารทะลุไปอีกห้องนึงเลยทดกสอบเสร็จหมดทุกกระบวนท่าแล้วเหลือแต่รอฟังผลเจนอสเดินมาพอดีมันก็ดีบอกว่าข้อสอบเขียนกับสอบปฏิบัติงานชิบหายเด็กอนุบาลยังทําได้โดยเฉพาะข้อสอบเขียนนี้ใครตกก็งอบอลลมเลยละหนึ่งชั่วโมงต่อมาผลสอบออกเจนอสได้ร้อยเต็มและได้เข้าเป็นฮีโร่คลาสเอสส่วนไอ้ลอนแลบมันแล้วแค่นี้พอดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าคลาสเอสสุดยอดจริงๆเลยนะครับพี่ลอนเจนอสมันก็ด้แล้วว่าออนที่สัมภาษณ์มันถามเกี่ยวกับบ้านแห่งการวิวัฒนาการ วันรอบภูเขาแหว่งมันเป็นฝีมือของมึงใช่ไหมใช่ลูเวยแม่งปั๊มคลาสเอสให้เลยตัดมาที่ไอ้โลนหน้ามองค้ำไปจุดด่างดําเลยมึงคลาสซีได้71คะแนนไอ J ้เจนอดวิเคราะห์เลยว่าเมื่อกี้ก็ลืมคิดเห็นหัวมันแหลบๆเป็นซีหรอกเลยผมนึกว่าเอสตัดมาที่ห้องเรียนไอเสืเอ้อลายเสือบอกว่าทําตัวให้ดีๆเพราะว่าหน้าตาสลอนสลอนของพวกแกจะต้องเสนอหน้าขึ้นไปอยู่ในเว็บของสมาคมฮีโร่กี่คนทั้งโลกเขาจะได้เห็นกัน ไม่ได้ฟังกูเลยนิว่ากล่องมันก็ได้เดินแยกย้ายกันกลับบ้านไอเสื้อลายเสือก็บอกว่าไอหน้าใหม่สองคนนั้นขนาดฉันที่เป็นคลาสเอยังไม่รู้จักเลยพวกมันไม่หลอดแน่ไม่นานมันก็จะต้องตายมันจะต้องตายในไม่ช้าไอแว่นก็เลยบอกว่าอย่าดูถูกพวกมันจะดีกว่าเพราะเจนอสได้ร้อยเต็มเลยได้สิทธิพิเศษไปอยู่คลาสเอสในทันทีส่วนไอโรนขอเขียนโง่ชิบหายไปปฏิบัติมันได้50เต็มแถมแม่งยังจัดเต็มทำลายสถิติทุกอย่างแม่งล่อข่าวของที่ใช้ทดสอบพังกระจัดกระจายเฉดเลยไอโรนก็ ดีๆแนะ่ไอเ้เสือเสือไล่ก็ได้วิ่งกระโดดตีลังกาข้่มาไอ้มือใหม่ออนฮาร์ดแกมังอัดมากม,มือใส่ค่าแกตาย ตัดมันที่ช่องแคบสีสัจฉนาลายัยมิโรจะมีชื่อเรียกหรือฉาย,ยาอยู่แต่พวกเราเป็นเด็กใหม่ในระบบก็เลยเป็นชื่อเจนนอสกับไซตามะชื่อก็จะถูกตั้งตามบุคลิกหรือความสามารถอย่างเช่นของกระผมก็อาจจะเป็นไซบอกผมทองงั้นของคูไม่เป็นไอ้ล้น้าคุมเลยแล้วเถอช่างมันก่อนมาเข้าเรื่องกันเลยเจนอสมันก็ได้ขอให้ไซตามะออกมาฝึกให้แต่เจนอสก็อยากให้ไอ้ล้นเอาจริงเพราะมันก็จะใส่เต็มข้อร่อนน้ำมันเต็มถังด้วยเหมือนกันแม่งก็ได้อัดเนตัดพุงพ่ขงขวดเข้ามาสก,กายคิดเขาแต่มันก็หลบไปได้มันก็เลลงกกาดออีทถ้้้หไไปแว ม,มันก็ได้พุ่งซิกแซกซ,กซิกแซกและพุ่งขึ้นไปด้านบนกําลังจะประเคนโซนตีนให้ล้นแม่งกระโดดหลบโซนตีนปาดพื้นแตกละเอียดกบเขียดยังต้องตื่นไอเจนอสก็ได้ใช้เกียร์สปั๊มความเร็ว มันก็ได้ไล่สัตว์ไอร้ลนรวยชุดใหญ่เข้าไปผู้ขงพวกเขาพังเกีียงเฮ้ยแม่งหายไปไหนแล้ววะนั่นแน่วิ่งจุมพวกอยู่นี่เองแม่งกระโดดพุ่งลงมาและเปิดโหมด120อาวุธและสัตออกมาเต็มกําลังรบถ,ถ้าเขาอยู่นี่โว้ยหันไปตับสอกซ้ายแม่งหลบได้กล้ไอร้อนเลิกเล่นแล้วเอาจริงเด็ดแล้วได้ดะ หิวแล้ววะเลี้ยงข้าวค่าด้วยขอแลบหันไปดูข้างหลังแป๊บแม่งหล่อซะช่องแคบภูเขากูกลายเป็นทุ่งโล่งสวรรค์หน้าไปเลยมันก็ได้มานั่งเด็อุด้งกันเสือกมีชาเลนจ์ให้เล่นอภิมหาโคตรัะโคตรพ่อโคตรแม่เพลไอ้โรน,นตายหาขาดที่ในที่ขนาดเจนอสซัดอุด้งหมดถังคลาสเออันดับที่หนึ่งหน้ากากหวานก็ได้เข้ามาขอคุยกับเจนอสเป็นการส่วนตัวมันคุยอะไรกันก่อนไม่รู้งุม่มงมง,มงมงำจากนั้นก็ได้กลับเข้ามานั่งที่ร้านอุด้งแลวบอกว่ามันไม่ได้มาเล่นพวกมือใหม่มันแค่มาต้อนรับมายยินดดี้ว เฉยๆหลังจากแดกกิมแม่งก็ได้เดินกลับบ้านกันแต่เจนอสก็ขอแยกตัวไปสักพักและมันก็กลับมาด้วยความรวดเร็วแม่งขนของมายังก็จะย้ายคนที่อยู่บ้านขอมาอาศัยอยู่กับไอล้ล้นด้วยเลยไม่ได้หรอกนะอันนี้ค่าเช่าเอาไปเอาแปรงสีฟันมาด้วยหรือเปล่าเจนอสคุง cool. และตอนที่ห้าก็ได้ตัดจบลงตรงนี้ครับท่านอาจารย์มัวแต่มานอนจุมปุ๊กอ่านหนังสือโปทั้งวันอยู่แบบนี้จะดีเหรอตอนสัมมนาที่สมาคมพวกนั้นมันบอกว่าพวกฮิโร่คลาสสี่ที่ไม่มีผลงานอะไรเลยเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ก็จะถูกปลดออกจากสมกาคม ำแบพูดเป็นเล่นชิ แล้ววรีบไปดีกว่ากูจากนั้นไอ้ล้นก็ได้ออกมาวิ่งแจนรอบเมืองหาผู้ร้ายแม่งวิ่งซะฝุ่นฟุ้งเมืองเขาเลยเอ็มสองจุดห้าไม่ได้มาจากใครหรอกมาจากมึงนี่เองตายละแม่งเสีมึงเงียบสงบะไรกันวันนี้วะและพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายถ้าไอ้ล้นยังไม่มีผลงานโดอนเด้งแน่เมืองเช้าวันต่อมาไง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 เงียบเกินไปแล้วฉันเลยนั่นเองไอ้โซนิกก็ได้ตามมาล้างแขนเออโทษทีแล้วกันว่ะวันนี้ข้ากำลังยุ่งยุ่งอยู่แม่งโมโหจัด ว่าวันนี้ข้ามีวางไงล่ะเว้ยเดี๋ยวเล่นแม่งเลยฉันเนเนเตแนก็มีเด็กมาฟ้องว้าไอ้คนนั้นนะครับเป็นตัวอันตรายและฮีโร่ไอ้กล้ามเสือก็ได้ปรากฏตัวโซ <laughs> ออนิคเขาว่าแกเป็นผู้ร้ายว่ะโดนจับเข้าคุกแน่ๆมึงแกต้องหากเลยลอน เ็เป็นเพราะแค่มันวิ่งเจนไปรอบเมืองและทําให้ผู้คนต่างแตกตื่นจนเกิดความกลัวไอล้ล้นแม่งหน้าซีดเป็นไกตนนน่ตุนเลยไอโซนิกพอรู้ว่าใสาตามะเป็นฮีโร่มันก็เลยจะสร้างสถานการณ์เพื่อที่จะทําให้ไอล้ล้นมันสู้ด้วยแม่งก็ได้ปาดาวกระจาระเบิอดออกไปใส่บ้านเมืองข้าพังยับแฉ่ไอล้ล้นก็ได้เข้ามาการลดให้เด็กถ้าเลือดไปเห็นไอโซนิกกาลังไล่พังบ้านเมืองข้าพังเช็ดเลยโอโพวกนี้ต่อ นี่นับผลงานให้กูเป้าว้าตัดมาที่สมาคมฮีโร่มันก็เด้วิเคราะห์ว่าที่เมืองแซดอาชญากรโซนิกถูกฮีโร่คลาสีหล่อลวงไปละนั่นานี่มีเรื่องหนุ่ๆให้เขาทําบ้างมะในฉากนี้เราก็จะรู้นะครับว่าไอ้น้องหัวเขียวชื่อทัสซึมกุกิและเป็นฮีโร่คลาสเอสตัดมาที่ศูนย์ควบคุมแม่งก็ได้วิเคราะห์กันว่าหมาเฝ้าบ้านแมนฮีโร่คลาสเอสคุมเมืองคิวสถานการณ์ปกติครับท่านไม่ว่าจะเป็นเมืองดับิวหรือจะเป็นเมืองเอชก็ปกติดีครับ ทนแต่เมืองดีฟื้นฟูความเสียหายจากไอ้ไททันเมื่อมาส่วนเมืองเอฟนั้นไอหมองูกําลังจับตาดูอดีตผู้ก่อการร้ายแฮมเมอร์ตู่ส่วนเมืองเซตที่คาดว่ากําลังจะมีภัยพิบัติที่เลวร้ายก็ได้ส่งฮีโร่คลาส A เป็น2ท่านาน,นั่นก็คือคลาส A ออันดับที่สามนวดจิมและคลาส A ออันดับที่29หนังกระติกแมนทั้งสองก็ได้ออกเดินสํารวจตัวตารอบๆเมืองแต่ว่าแถวนี้น่ะมีสั์ปะาดออกมาอยู่บ่อยๆบ,บ้านเมืองตึกราบ้านช่องแถวนี้พังยับแฉผู้คนเขาไม่มีใครอยู่กันละแถวนี้พวกมันก็ไดด้เเินนสรรวจกัมาื่อยๆ มาเจอกับหลุมประหลาดฉันในเน่นเน่งสับประหลาดสาหร่ายมัชิตะก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพวกไอ้ลุงหนวดจิมก็ได้ตามมาติดๆไอ้หนังติ๊กก็ได้ง้างหนังกระติกของมันแล้วโม้วันเนี้ระสุนของข้าสามารถทําลายเหล็กหนาได้20ชั้นตายห่าไปซะ แม่งก็ได้โดนสาหรายอ้อมมาจับขาดึงลงพื้นลูดกับท่อน้ําจับยกขึ้นฟาดกาแพงตายหาขาที่ตัดมาที่ไอ้ลุงหนวดกิมก็กระโดดหลบไปได้แม่งก็ได้เอาผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาสะบัดฟอบแฟบฟาบแฟบดับออกมาเฉยเลยนี่กูนึกว่าน่งดูเดวิดคอปเปอร์ฟิลมาเล่นมายากลให้ดู ไอลุงนวดจิ๋มก็ได้หดดาบและปล่อยพุ่งทะลุไปไกลเกือบข้ามเมืองแม่งหลบได้ซะงั้นไอหมอนี่มันแข็งแกร่งต้องแอบเรียกกำลังเสริมตัดมาที่สมาคมฮิโร่ก็ได้สั่งให้พวกคัตเอที่อยู่ใกล้ๆไปสมทบตัดมาที่ไอลุงนวดจิ๋มมึงไปโดนสิงโตฟัดมาไงมอมแมมชิบหายหน้าเบีหน้าเบีหน้าเบียร้าไปอารวาสในเมืองดีฝ่าอ้างเอาอะไรลนๆว่าน่ะนั่นมันคนหรือมนุษย์ประหลาดวะหัวแม่งหน้าตบชิบหายเลยเล่นแม่งเลยอ่ากูลืมซื้อสาหร่ายนี่ว่ะ แม่งล่อมาต้มจับชายกินซะแลยบอกให้ส่งเขาไปตั้งแต่แรกก็จบละพวกฮีโร่คลาสเอต่างก็ตกตะลึงลิงโกอิโต้ปั๊มกันใหญ่เลยแต่แม่งพังยาพลังทำลายล้างนี่มันอะไรกันอันดับของไอ้ล้นก็ขึ้นจาก388เป็น3 4 2แล้วขอรับส่วนไอ้เจนอสมันอยู่คลาสเอสอันดับที่17อันดับโลเลโกแต่ด้านความโด่งดังในโซเชียลนั้นกูอยู่อันดับที่6โว้ยมันแล้วนี่มันเน็ตไอดอลชัดๆเลยนี่วาและตอนที่6ก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย กดไลค์กด <like, S 2> แชร์และกดติดตามอย่าลืมติ๊กกระดิง่งแจ้งเตือนกันด้วยนะลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บกิมเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยสวัสดีครับบ <I went. S 2> บ๊ายไอเวน